สบายดีสบายดีเอฟซีเวสุขุสุคนเดอร์ยินดีตอนหับเข้าสู่ซ่องสาวลาวเซเนอโอเคจ้าเมื่อนี้แน่จะมาอัปเดตไมค์กันสั้นเนาทุกคนคือตอนนี้แนนได้ไมค์กันสั้นมาไปทีรียมหอยแล้วแต่กะซึ่งเราแบบสร้างไปโดนเติมเอาทุกคนประมาณสองอาทิตย์กว่าสิได้และเมื่อนี้แน่จะมารีวิวไ้เบิ่งนะว่าเป็นยังไงก่อนอื่นเท่าก็ต้อง แน่นก็ต้องขอบขอบมั่นใจไอเอฟซีใจดีหลายเด้อที่ได้ส่งเงินมาให้ซื้อไหมกันสั้นเนาะเพื่อมันสนับสนุนสองเฮาแน่นก็พยายามใส่ให้เป็นเนาะแลวก็พยายามใส่ให้เป็นประโยชน์แล้วก็จะหักสายดีที่สุดเนาะเดี๋ยวเฮามาแกะกล้องกันเลยนี่ไหมคะอ่าซึ่งแน่นก็ได้เฮียนมาเฮียนใส่มาแล้วนะทุกคนแต่ว่า เดี๋ยววันนี้เอาสิมาเนียนมาถ่ายให้เบิ่งเลยน่าจะมีนี่ไมค์เซลฟี่แคปเจอร์2แคปเจอร์2เนาะทุกคนนีนอนนอนนนอ่อันนี้จะเป็นคู่มือนเป็นคู่มือและนี่ตัวไมค์กันสั่นเฮาอยู่ในกล่องนี้ สายซาดปกติมันสิมีขาตังให้เราทุกคนแต่ว่าอันนี้เ้างบมีเลยเขาบแทมมันจะเป็นสายซาดแบบอันนี้จะสายนกระบ,บมีหัวคือกันอันนี้นี่ตัวไม้กันสั่นฮะึรงว่านแนนกระยักได้มาแต้เราโดนแล้วนะทุกคนเพราะว่าแนนกับเบึ้งแบบเห็นใน y o u t u b e นะเห็นใน youtube แบบเขารีวิว รีวิวอ๋อมันคือคักแท้บนี่ก็เลยอยากได้แบบเป็นความฝันทีแบบอยากได้มาแต่โดนๆน,นะนี่ได้แล้วเดี๋ยวจะออกมาเบิ่งเลยอุย้ยแกได้เลยซึ่งเฮากลับไปไปเบิ่งรีวิวตามซองต่างๆเราทุกคนนะคะกลับมาเฮียนไซร์ลองเบิ่งเป็นยังไซร์โปรเพนนี่หน้าตาประมาณนี้เนี่ยเอ,อกมาเฮาก็ มันจะมีอัน lock, ล็อกตัวล็อกนาทุกคนนี่ตัวล็อกตัวล็อกแบบแบบนี้เลยนี่นี่เป็นกาเปิดปุ่มเปิดปุ่มเปิดเปิดเครื่องนี่ตอนนี้ขยันมือโดยท้าใ่ประมาณนี้ขากะนเ่ยนะทุกคน ยืนแน่นสิท้ายให้บึ้งว่ามั่นกันสนด้าำใดๆเนาะยวเดี๋ยวเก็บอันอุปกรณ์นก่อนเมื่อนี้กับยุนาคือเก่าทุกคนมาเกี่ยวข่าวตาบเคยอ่ส่วนหนึ่งกับเขากระกลังปั้นตอนนี้ที่ห้าคนคนตามมือก้อนกับกลาลังปั้นโมฮูว่าสีไดเท่าใดเนาะ สมาถ่ายเบิ่งตัวจริงเลยย่างมาย่างมาไหมย่างครับพี่ตมันสั่นตลแล่นแล่นแล้วเกมันสัละหมุนแปดตะลุไปเลย้าแล่นก้าแล่นใบ้าอ้ยเบื่ ถอยกับอะน,นี้อ้สนนายมุ้งย่างมาทุกคนย่าง,ย,างย่างเอามวยเล่นตอนนี้เขากัยยูที่ให้หน้ามาเองเขาเขากาย่ังหลายทุกคนไปะย่างไป,ปิ่งเขา เลยข่าวๆเลยเลือกเติมตอนนี้เกี่ยวยังบมแล้วเครื่องหนึ่งกับปั้นแล้วป้าหย่างมาเบิ้ลพีย่างมาเลยมาเลยป้าตอนนี้ยังมีน้ำหมอ,อกอยู่เน้น้ำหมอ,อกฮะเนี่ยจนเปียกจนเปียกเลย ในในเขากระเบิ้งในเขาเขายังเปียกอยู่ได้เนี่ยน่ฮะนี่ยน้ำหมอกค่ะยังบวตกตบวเป็นอะไรโต้สั้นวะบอกงดมากมาป่ายาทุกคนลุยป่ายาแบบมีน้ำหมอกนะแล่นดูแล่นดูจะคลองป่ายาล้มลงงี้แล้ว น้าเฮายังหลายขนาดทุกคนมาเกี่ยวชอยหนียวใไปวางกันด้ยเนี่ฮะเออแม่บลเลยเหลืองๆนี่ฮะแม่บลเลยผิดทางนี้กันสุดที่สุดที่เลยปักกั๊บเอาสิมาลองกองนานเอากระดังตูวเออแลนตู้เลนตู้เลนมาตู้ เพราะว่าตะเวนกำลังคืนตอนนี้แบบนิ่งนิ่งนะอทุกคนแบบคายกว่าตอนที่เหาเหาบม่มีไมค์การสั่นตอนบม่มีไม้การสั่นนี่โอ้ทายนี่แบบทันผู้ชมปวดหัวเลยเป็นวินดาบเลยน้นองทุกคน,กน,กนกโอ้ขักเลยทุกคนขาอะไรอย่างเมือเถียงวะ ันนี้เขาจะพาไปเบิ่งหมาน้องตอกกับน้องโอ๋เขาเนาะไปเลย <c oughs> มาตุ้งปุ่งเนี่ยในน้ำหมอกเปียกไปเลยแกเมื่อจะเช่าหนลูกเต๋าบนเขาบนน้ำไ้แล้วแล้วก็ให้เขาเอาเครืลอกฟองเอาไปไถเ่เชียวขาแล้ดนมันชุบเลยชุแล้วองเากัพกเวแตอนนี้เขากำลังสีด่งไฟเ็ด อยไปช่วยช่วยได้ลยช่วยต่อ่ะช่วยฟันช่วมืนี่จะเ้าลยว่เต่อมาต้้อยนเาลินลเพินมายได้เดีคบน้องเบงในคอแม่เนี่ยมีแต่น้ลายไป่มันคาบคอน้องย่าโอมีแต่น้ำลายทำแม่แรมาทแแงเบ่งาน้องตรงนบงไะมันบ่อย

อำไล่บักอู่ได้นี่ทะตูต้มาสิเล่นต่ออู้ดิอู้ตออู้อ่ะต่อมาต่อเอาผาเล่นไปสวนบักบูด,ด้วยนี่เล่นนล้วดูม,มาวะฮะวันนี้เขาจะผาไปบักสวนบักงงของห่านทุก,กคนเล่นเลยเล่น,เล,นเล่นอีกรอบเดี๋ยวพาเดีย๋ยวพา บ้อยมึยขักเนาะขักเนา่ะอะไรไม่กันศันรหมัยและวสบายแล้วจะโดดสบายแล้วหลังนี้ตุกคนทางบ้มีแสงทุกท่านแกอยู่ในสเ้าข้าวน้าได้ไหมนี่ทุกคนนี่ก็คือส่วนมะมูส่วนแปลงมูของพ่พ่อฮ่อเนาะ มันคือชื่อวันมิตัญญาโอ้มีตัญญาบัวเปบวชเป็นหยังมันมีแมกอยู่เดี๋ยวมันก็มีมากเริ่ปดอกเฮ้ยเริ่ปดอกมึงดอกไหมเฮ้ยอัานี่นี่เริ่มเป็นดอกเลยทุกคนตอนมันเป็นแล้วฮัสิมาอัปเดตให้เบิ่งไหม จะแดดทางหน้าเลยวะป้าตอนนี้อีพอนให้ข้าวปั้นข้าเยอะทุกคนมีแต่ย่างกับย่างเมื่อไยเลยตอนนี้เอาลอกไ้กันซันมาเด้อหน้ากัเอาเหยียบมึงป้าเมื่อเหยีบมึงย่าง nhang con nào luôn ha à, mười ba cái lèn đứng tư đứng tư sải đi nè sải đi còn cháu sải là, là đẹp sải là đẹp đẹp trong đạc là đẹp <laughs> lắm tuần đi แดดสองนาจ้ะโอเคนะทุกคนคลิปฮากนสิประมาณนี้ล่องไมคกันสั่นไมคกันซี่เมื่อยๆเนี่ยพักกรนเลนตื่นตื่นมาใส่ไทยสุดในกาขอขอบใจ IFC อีกขังเ้อที่ส่งไม้กันสั่นแบบมาสนับสน,ส,นนสนุนสองสาวลาซโนโอเคของฮาวเราทุกคนอ่ากินใดกะ อย่าลืมกดไลค์ like, กดแชร์ share, กดติดตามสองสาราเซโนโอเคในเดอ้อเพื่อเป็นกำลังใจให้น่ในการเฮ็ดคลิปต่อไปสำหรับทีนี้บ๊ bye ายบายจะกันคหน่าเดอ้อ